นี่พ่อวงก็พาหลานๆ เด็กๆ มาเข้าสวนมังกรก่อนพี่น้อง เข้าสวนมังกรเด้ มีเห็นจักหน่วย พาหลานเข้ามาเก็บหมากมังกร สุกแล้วสามหน่วย สุกแล้วสามหน่วย ไปแล้ว ไปแล้ว ถึงฮอดอ้ายแล้ว บ่กอดน้องกะอย่าลูกละ บ่กอดกะอย่า น้องสิล้ม น้องไปเอง น้องไปเอง ฮะ คิดฮอดเฮือนนี่เด้ เอ้ย เฮือนนี่กะไฟไหม้หมดแล้วลูก คิดฮอดเฮือนนี่เด้ว่าซั่น ฮะ เปิดได้บ่ เปิดเบิ่งดู เปิดออกมา เข้าไป มีมังหญ้าบ่ นี่ๆ ไปทางหน่อไม้พี้ก่อน ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน ออกหลายแล้วบ่
หลายเติบ
ออกหลายแล้วบ่ ย่างไปเบิ่งเด้อ เจ้าอยากไปหามังกรพุ้นน่ะ ไปหาสวน หาหน่อไม้ก่อน ฮะ ย่างมา ไป ย่างไป ย่างไป ไปเบิ่งเด้อ หน่อไม้ออกหลายบ่ หน่อไม้ออกบ่ ฮะ จักหน่อ เด้ กำลังจูจี จูจี
ห้า หก
เอ๊ะ กำลังจูจีออกหน่อ นี่เด้
เจ็ด แปด เก้า
เออ เจ็ด แปด เก้า ว่าซั่น ออกคู่กอเลย นี่ก็ออก นั่นก็ออก ยาวเติบแล้วตัวนั้น ฮะ นี่ก็ออก ได้ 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 โอ้ ใหญ่แล้ว สูงแล้วเนาะ กำลังออก
เจ็ด 18
พุ้น ทางพุ้นเป็นหน่อใหญ่เลยเด้นะ ว่าสูงเพียงแม่แล้วตัวนั้น หน่อนั้นเห็นบ่ หน่อนั้นสูงเพียงแม่เลย
19
ไปเอามังกรมานี่นะ
เอ้า ลืม
มังกรอยู่ข้างนั้น เอาเข้าไปเบิ่งเด้อ เข้าไปหาเบิ่งเด้อ เข้าไปหาหมากมังกรทางพี้ ทางพี้ ทางพี้ พี่มาปิดเบิ่งดู ปิดเป็นบ่ นี่เด้ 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 มา มา มาปิดเบิ่งดู ปิดเบิ่ง ปิดเบิ่ง จับหน่วยมัน จับหน่วยแล้วปิ้น ปิ้น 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 จับหน่วยสองมือ สองมือ สองมือจับ บ่ อันตัวนี้บ่ปัก หนามบ่ปักตัวนี้นะ บิดเลย เออ มดบ่กัดดอกมดนี่นะ สองมือ สองมือ สองมือจับปิ้นเลย สองมือจับดีๆ จับปิ้นนะ จับอันหน่วยมันนี่นะ บ่ปักอันนี้นะ ปิ้นเลย ปิ้นเลย เอาแฮง แฮง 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 โอ้ย ปิ้นบิดบ่เป็นก็บ่ได้กินเด้อมื้อนี้เด้อ เออ เออ เอาอีก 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 โอ้ย ปิดหมากมังกรก็บ่เป็น เออ นั่นแหละ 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 บิดนั่น นั่นแหละ บิด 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 จนมันหล่นแน่ ได้แล้ว ได้หน่วยหนึ่ง ไปอีก ไปอีก เออ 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 เอาวางก่อน วางลงก่อน วางไว้ก่อน เออ หน่วยนี้บ่ทันสุกคัก หน่วยนี้ออกสีเขียวอยู่ เออ ปิดไปโลด ปิดไว้ ปะไว้มื้ออื่นจึงกินหน่วยนี้นะ เออ หล่นง่าย
หล่นง่ายเนาะ
ได้สองหน่วย
สีเขียวมันหล่น
เออ มา มา มาข้างนี้อีก ไป ทำไป
นี่
นี่เด้ อันนี้ก็กำลังเป็นหมากน้อย
มันสิหักเลย
เออ เอาอีกเบิ่งเด้อ ปิ้น ปิ้นอีก ปิ้น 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 แฮงๆ หลายๆ ไวๆ หลายๆ หลายๆ รอบ หลายๆ รอบ
อ่ะ ตัวนี้มันบิดยากนะปู่
ตัวนี้มันบิดยาก เป็นอะไร ออกอยู่บ่
มันสิออกเป็นต้นอยู่
เบิ่ง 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 มาปู่ตัดให้มา เดี๋ยวนี้มีมีดอยู่
มา เฮาตัดเองกับปู่
เดินถึงมือเด้อ ตัดจุ๊บเนาะ อันฟันลงไปละ อย่าให้มันถึงมือตัวเองนะ บ่จับก็ได้นะลูก บ่จับก็ได้ ฟันปุ๊ดไปละ ฟันปุ๊ดไปละ เออ อีก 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 แฮงๆ แน่ ได้แล้ว
อู้ เอาตัดหัวมัน
เออ อย่ามัน ตัดหัวมันก็อย่า ก็บ่เป็นหยัง
หน้าตามันจะเป็นแบบ
<laughs> หน้าตามันเป็นแบบนี้ว่าซั่นนะ
อีปู่ตื่นเช้ามากินอันนี้เนาะ
ถือไปร่อนบ่ เดี๋ยวโยนไปออกนอกนี่ก่อนก็ได้ โยนข้ามไปแล้วเฮาจึงค่อยย่างไปพู้น ค่อยๆ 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 โยนใกล้ๆ นี่ เออ โยนใกล้ๆ นี่ มัน หลานเต้ย หลานเต้ยจับติดอยู่หลังปู่
อีปู่ เฮาอยากตีต้นไม้
โอ้ย ตีต้นไม้
เออ เฮาอยากตีต้นกล้วย
ย่านหนามปักตีน หนึ่ง สอง สาม ไป โก้ แม่ใส่เพิ่นก็เสียหญ้าสวนน้อยเพิ่น ต้นนั้น นั่นงามๆ เนาะ นี่เด้ ผักนางตู่ คือผักอีตู่ งามพี่น้องเอ้ย <laughs> สวนน้อยแม่ใส่
ว้า มังกรจ้า
จับแม่เนยๆ จับหมดนี่เลย นี่นี่ เอาหมดนี่เลย ยอเลยลูก ยอเลย
เฮ้ย ตัดในหัวมัน เฮ้ย เพิ่นเอาออกเนี่ย เออ เออ
อ๋อ หากันได้กินปีนี้นะ กินสดๆ จากต้นเลย เบิ่งอามิน เอา
เอาออกนะเฮ้ย นี่ นี่ เปลี่ยน
อีปู่ปาดให้นี่
จักกัน เออ บิในนั้นแล้วแหละ บิออกไปในนั้นแล้วแหละ
นี่
บิออกไปในนั้น มันก็กินง่ายๆ เออ นั่นแหละ เจ้านี่เจ้าก็กัดกินในนี้เลย เออ นี่แหละ นี่แหละ มันก็กินง่ายๆ นะ นี่เด้ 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 นี่
ส้มเนื้อนี่
เออ ส้มๆ หวานๆ แล้ววะ มีวิตามินได้หมากนี่ได้
บ่กินหลาน ขายเต็ม จิ้งห่อนเลย จิ้งห่อนเลย จะไปกวดบ่
หลานน้อย
หลานน้อยเจ็บคออีกแล้วพี่น้อง เจ้าว่าพิษบักโมนะ
น้อย
เออ เบิ่ง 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 เบิ่งลูก เออ มันไข่หรือบ่ เออ นี่ นี่ พ่อมึงนี่
แดงปะ
เออ แดง เออ มันไห้เห็น